ลงให้ละ
กระสอบนี่เหรอเนี่ยขอ
คุยว่ะ
สอบปุ๋ยไปวางนี่เลยนี่ สอบเกียร์ มาได้เอามา
ปุ๋ยแน่ลูก
อ้าว
อ๋อเก็บไปมัดไกลไว้ยังอ่ะ
กินไก่ไปสี่ตัว
ฝั่งซ้าย อ๋อ
ไหน
โอ้ตัวใหญ่เนาะ
ตัวน้อยกว่าตอนที่แล้ว
เอาเลยป๊อกๆกันนะใส่
โอ้
เข้าไปไงเนี่ย
เดี๋ยว
น็อตเข้าไปน็อตตัว กลัวอะไรเนี่ย
หูเด็กเนี่ย
ที่หลาม เรียบเลยหลาม หลาม
ครับ
โอ้
ขาด
โอ้ วันแล้วมันเก็บมาไม่ที่เราเขายังเก็บหัว
นั่น
เส้นเขียวเขาเลยนะ
บอเส้นเขียวน้อยๆเป็นม้วน
ที่แล้วนะของเขาไปไหน
อยู่มันอ่ะ
ได้ครับได้นะมันใส่หูแล้วครับเด็ก
พี่รอดเข้าไปจับเลยเหรอ
อะไรครับ
เข้าไปจับคอเลย
เดี๋ยวถุงรอผมสักครู่ลุงรอผมสักครู่
ถูเลย ก่อน
แลบเล็บแลบ
โทรถามนายกเรือไปปล่อยสวนอยู่
ไปปล่อยสวนนายกอ่ะ เย้าอ่ะ
โอ้ย
อื้อหือ สู้สู้
ดึงเลยดึงเลย
ไก่สี่ตัวครับเนี่ย
ก่อยดึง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  โอ้หางมันจะวันก่อน
หนักหนัก
โอ้ดึงดึง ดึง
หลามนี่ ก็ตอนออกมันจะออกแงกไปจ้ะ
ออกยากอะ
ไปจับหางเลยลูกพอเชือกเชือกได้ก็
พี่ดู
ยันยันเชือกด้วยยันเชือกด้วย
เดี๋ยว
ยันเชือกพี่ยันเชือกให้ยัน ยัน ยันยันยันนิดนึง ยันละ
เดี๋ยวดู ดูดูดู
หายมาเขี่ยนี่วะหายเชือกวะถึงมือสักข้างเดียวไอ้กุ้ง
เขา
ยันดิยันไปยันไป
อืม
เชือกมาคอยเออ
ไก่สี่ตัวนี้เนี่ย
ดึงไปเลย
น่ะเป็นรูปขาไก่เนี่ย
กินกูละ
<laughs> ยิน
นอกใส่ถุงมือมีก็
รถ
วางมือไหนบ้าง
เดี๋ยวลูก
เอาเอา
จับห่างไง
เอาปุ้ยใครจะจับเลยวะนี่
พระเอกเนาะ